วันนี้กุ้งไม่มีมาส่ง เมื่อวานมาส่ง เริ่มลงบอกกุ้งมาวัน
ต่อไปพี่มีแต่แง่บวกอยู่ทางเลยนะมีแต่คนชื่นชมพี่มีแต่คนบอกว่าเออเนี่ยเป็น
อยู่เลยจ้ะ แล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้ทำร้านไง เราก็ลำบากไม่มีงานทำ
ไม่มีรายได้
แล้วก็มี
พี่เนี่ยพี่ก็พูดอย่างเงี้ยแหละพูดเหมือนเราคุยกันปกติไม่ต้องเกรงไม่ต้องอะไรพูดเหมือนคุย ให้พี่ผมมาไกลนะ
30-40 หมื่นก็มี แต่มาโควิดเนี่ยขายเหลือวันหนึ่งไม่ถึงหมื่น
อันนี้
ปิดบ่อ 15 วันเพิ่งเปิดเมื่อวานวันแรก 30 กว่าโลกุ้งเป็นก็หมด แต่วันนี้ที่ไม่ลงเพราะว่า ใช่ ไม่รู้นะตู้เรา ตู้พี่ลูกค้าในเพจเราเยอะมั้งใช่อยู่กับของอะ เงิน
ดีใจค่ะ
อืม
ขายถั่วก็อืด
เออ
จ้ะ
ขายของขายทั่ว
จ้ะ
ขายอืดแล้วมารับอะไรบ้างครับวันเนี้ย
นะ
วันนี้มารับในตู้นี่อะไรบ้างเอ่ย
มีน้ำเปล่ากับมาม่า
อืม
จ้ะนมค่ะ
อืม รู้สึกยังไงบ้างครับที่เราได้ของแจกในวันเนี้ย
ดีใจมากค่ะ
ดีใจ
อยากให้รวยๆค่ะ
ให้รวยเนาะ
จ้ะ
อืมอืม
เราก็ลำบากพอแล้ว
อืม
มากค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะ ที่ว่ามีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีแบบว่าใครมาก็ คนที่ไม่มีก็จะได้ทานกันค่ะ
ครับ
ขอให้เขาได้ร่ำรวยทำอะไรก็ขอให้เขามีขึ้นมีขึ้นค่ะ
คุณ
โอ้หนูมีก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวไปกินมาหนู
ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะป้า
เอาวางไว้ได้บอ
จ้าขอบคุณมากค่ะก้อยใส่ให้ยายเลย
หนูก๋วยเตี๋ยว
พี่ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาเติมครับเนี่ย
เอาข้าวเนี่ยนี่ของน้องเขา
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มีทอดมันด้วยค่ะป้า อร่อย ทอดได้อร่อยอันนี้มีต้นทางให้มา ได้เลยนะคะเนี่ยหยิบได้เลย หอยหลอด
หนูว่าหอยหลอดเปล่า
หอยหลอดหายากด้วยนะหอยหลอดมาจากดอนหอยหลอดเลย
หอยหลอดลองกินไหม
<laughs> เจ้าของข้าวต้องเอาไปกินด้วย
หนูกินเป็น
ก็รู้สึกดีใจค่ะ
อืมเคยมารับบ่อยไหมครับ
ก็จะมาเอาวันละครั้งอะจ้ะ
วันละครั้ง
จ้ะ
เราไปนี่เรามีครอบครัวกี่คนครับเนี่ย
มีลูก3 คนแล้วก็แฟนอีกคนเป็น5 คน
อ๋อทั้งหมด5 คนใช่ไหมครับแต่เราก็เอาพอทาน
จ้ะ เอาไปแค่ทำแล้วก็กินกันเวลานึง
อืม
<laughs> ขอบคุณก็จะบอกเจ๊ก็ ให้เจ๊ค้าขายดีๆมีลูกค้าเยอะ
เออ
ๆ <laughs> ก็ ก็ให้ ร่ำรวยขึ้นนะจ๊ะ เจ๊รวยเจ๊จะได้มีของมาใส่ตู้เอาไว้ให้พวกหนูแบบผ่านมาเห็นแล้วหนูก็จะได้ เอาไปกินไปใช้จ้ะ
ไม่เข้าใจว่าถามเรื่องสีทำไมเราแรกเรานึกว่าแบ่งสีเสื้อสีแดงสีไปตายตาย แล้วสีนี่เรื่องใหญ่นะ
อ๋อก็ขอบคุณที่ว่ามาช่วยเอาของมาใส่นะมันก็ช่วยได้สำหรับคนที่ว่าไม่ค่อยมีนะในยุคแบบนี้นะ
ครับ
รู้สึกดีที่ว่ามีคนมาช่วย ในช่วงแบบนี้นะ ก็ยังมีที่ว่าคน ที่เขามีแล้วมาช่วยคนที่ว่า ไม่ค่อยมีน้อยอะไรเงี้ยยังช่วยประหยัดได้นะ ใครที่ว่าคิดว่าตัวเองมีก็ รบกวนมาช่วยสำหรับช่วยคนที่ว่าไม่มีนะ ช่วยเติมช่วยแบ่งปันกันนะ มันก็ช่วยได้สำหรับคนที่ว่า ประหยัด คนไม่มีอยู่แล้วหรือว่าไม่พอใช้หรือว่ามันก็มีช่วยเขาได้อ่ะ ช่วยได้เยอะ
มีอะไร
ก็ขอบคุณที่ว่าเอาของมาเติมมาช่วยกันนะ แบ่งเบาได้เยอะ
หยิบได้เลยจ้า ดีใจป่ะ
ดีใจ
มารับของในตู้ปันสุขนี้บ่อยไหม มารับของนี้บ่อยไหมดีใจไหมมีคนเอามาให้เราเนี่ย
ดีใจ
ดีใจป่ะ
ดีใจ
มารับของใน
ไปเมื่อ ปีที่แล้วอะตอนโควิดรอบแรก โควิดรอบแรกก็เราก็มาจากกรุงเทพเนาะ หนีโควิดมาเหมือนกันกลับมาบ้านนะคะแล้วก็ ที่บ้านก็จะได้แต่แค่เงินรัฐบาลอะ 5,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็ไม่พออะบางทีเราออกมาตลาดเงี้ยเราเห็นตู้ปันสุขเงี้ยไงพี่เราก็เลยแบบ ดีใจอะเห็นตู้ปันสุขมันมีมาม่ามีข้าวสารมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลับไปบ้าน เอาไปไว้ทำอะไรให้พ่อแม่กินแล้วเราก็ได้กินด้วยคือช่วงนั้นมันลำบากจริงพี่มันไม่มีเงินอะไรเลยไม่มีรายได้อะค่ะ เราก็คือว่าขับรถมาพอเรามาเห็นตู้ปันสุขอะเราอยากได้ของในตู้ไงเพราะว่ามันอย่างน้อยปลากระป๋องเรายังไปยำให้แม่กินได้ข้าวสารเราก็ยังเอาไปหุงได้มาม่าเย็นมาเราหิวก็ยังไปต้มได้เนาะแต่เราจะลงไปเอาเงี้ยเราอายเขาอะเรากลัวเขาจะว่าว่าโหขับรถเก่งมาแล้วยังมาเอาของในตู้ปันสุขอีกแต่พอวันก่อนความรู้สึกแบบนั้นนะมันเข้ามาในใจเลยพี่มีรถกระบะมาหน้าร้านปูเนี่ย เขาก็ลงมาเอาแบบปูเหมือนกันเขาก็มองหนูนะหนูก็คิดในใจว่าหนูก็หันหลังคือแบบ ความรู้สึกมันตื้นตันเหมือนกันเลยคิดว่าเขาคงอายเหมือนที่เราเคยเป็นนะคะ แต่ว่าเราก็คือเราไม่มีเนาะแต่ว่าเราก็อยากได้ของในตู้อ่ะมันก็ทำให้เราบรรเทาไปได้เยอะเลยนะพี่ตู้ปันสุขอ่ะพูดจริงๆสำหรับคนไม่มีนะ
ครับ
ที่บ้านเราจนอ่ะที่บ้านเราไม่มี แล้วเรามาจากกรุงเทพเนี่ยเราก็ขาดทุนมา เรามีเงินติดตัวมาที่บ้านนี่แทบจะไม่ถึง 5,000 บาทเลยพี่เพราะว่าเราขาดทุนเนาะเราเพิ่งลงทุนทำร้านแล้วร้านก็โดนสั่งปิด ก็เลยมาอยู่ที่บ้าน มันไม่มีรายได้เพราะว่าเสียงภาคกลางแบบเราเนี่ยพี่หนูเป็นคนขยันนะมาตลาดทุกวันเพื่อจะมาหาเช่าร้านทำร้านขายของริมถนนเนาะถ้าเสียงแบบนี้เขาไม่ให้เช่าเลยเขาจะบอกว่ายังไม่ให้คนนอกเข้าในพื้นที่นะคะ เราก็เลยต้องอยู่บ้านกินผักกินปลากินอะไรไปแล้วก็หาของฟรีนี่แหละ <laughs> ประทังชีวิตไปก่อนช่วงนั้นเพราะรายได้ทั้งบ้านนี่ไม่มีเลยค่ะมีแต่เงินของรัฐบาลแค่ 5,000 บาทแล้วของปูก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าได้ของไอ้ก้อยคนเดียวพอดีบัตรประชาชนหายเพราะว่าเช้ามาเนี่ยปูจะเป็นคนนำร่องใส่ก่อนถ้าปูหลังจากที่เปิดร้านเสร็จนะจะใส่ก่อนละมีอะไรก็ใส่ก่อนแล้วถ้ามีต้นทางให้อะไรมาเราก็จะวางแต่หลังบ่ายๆเดี๋ยวพี่ดูสิเดี๋ยวจะมีคนใจบุญเยอะแยะมากมายเลยบางทีก็มีขนมเขาทำกันใหม่ๆเขาก็จะมาใส่ให้มีปลาคงปลาเค็มมีน้ำพริกบางเพิกแจ่วเจอมาหมดอะพี่บ่ายๆอะแต่ถามว่าตู้มันไม่เต็มหรอกพี่มันมาแต่มันก็หมดเพราะว่าคนเดือดร้อนเยอะจริงๆเราเห็นเลยสัมผัสได้เลยพี่คนเดือดร้อนเยอะจริงๆเราไม่ต้องไปว่าเขานะพี่เขาวนมาเอา2 รอบ 3 รอบอะเพราะอะไรบ้านเขาอาจจะคนเยอะ เหมือนที่บ้านอะอยู่กัน 4-5 คนมาม่าก็ต้อง4 ห่อถูกไหมพี่เขาจะหยิบไปห่อเดียวก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นปูใครหยิบของเยอะจะน้อยแล้วปูแค่พูดคำเดียวว่าอย่าแบบว่าเอาไปตุนนะมาเอาทุกวันเพราะวันหนึ่งก็มีคนมาบริจาคคือคุณก็มื้อหนึ่งคนหนึ่งก็มื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้อิ่มเท่าๆกัน
ช่วยเราในการเติมตู้นะครับ
ปูเราไม่ค่อยรู้จักเขาหรอกเพราะว่าเขาจะเป็นลูกค้าค่ะ เป็นลูกค้าด้วยอาจจะเป็นลูกค้าในเพจเราด้วยแล้วก็เขาเห็นตู้บางคนเขาก็ลงมาเขาก็ อันนี้มาบริจาคเราก็จะแค่ขอบคุณเขาบางคนเขาไม่ประสงค์ออกนามเลยไม่บอกเลยว่าเป็นใคร
ครับ
เอาของมาปุ๊บพอเราอวยพรให้เขาแบบขอบคุณเขาอะค่ะเขาก็จะยิ้มแล้วเขาก็จะไปละ บางคนขอถ่ายรูปเขายังไม่ให้ถ่ายเลย
อืม
ก็มีอย่างวันนี้ก็มีทอดมันมีจ้อมีอะไรมีหอย บางวันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เราทุกวันหรอกบางวันเขาแบบวันนี้คนนั้นทำวันนี้คนนั้นว่างมาทำส่งมาให้เราแต่เราก็ไม่ใช่ว่ามีของทะเลใส่ให้ทุกวันนะคะเป็นบางวัน
อืม
อาทิตย์หนึ่งอาจจะ3 วันอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่ได้กินเขาจะรู้เลยว่าอร่อย ค่ะ ความรู้สึกมันอิ่มเหมือนกันหมดพี่อิ่มใจตอนเรารับเราก็อิ่มใจนะน้ำตาจะไหลเพราะว่าหนึ่ง เราไปรับนี่คือเราไม่มีอ่ะใช่ไหม อย่างตอนนี้เราให้ก็คือเรา มันเหมือนกับอะไรอะ เหมือนกับมันย้อนไปถึงตอนที่เราไม่มีไงพี่ มันอิ่มใจเหมือนกันหมดแหละหนูว่านะจะให้เขาหรือเราจะรับมามันเหมือนกันหมดของหนูนะมันอิ่มใจจริงๆไม่ได้คิดว่าทำแล้วต้องนู่นนี่นั่นฉันมีฉันก็ใส่ฉันไม่มีก็ไม่มีอ่ะเนาะพี่เนาะมันก็ตามเราไม่ได้ไปเวอร์วางอลังการว่าฉันจะต้องผูของฉันต้องล้นตู้ทุกวันไม่ใช่ แต่ว่าถ้าเรามีเราก็ใส่ให้เขากินบางทีตู้เราว่างปุ๊บเนี่ยหมดแล้วคนมาขอหนูก็เอาของในบ้านให้กินจริงๆถามลูกน้องได้เลย มันอิ่มใจพี่อิ่มคำว่าอิ่มใจนี่มันใช้ได้ทั้งตอนรับแล้วก็ตอนให้แหละ ที่หนูไปเอาเลยก็ตู้หน้าร้านสุวรรณเวชร้านขายยาอันนั้นนั่นหนูจะไปเอาของทุกวันบางทีก็ได้ยาด้วยแล้วก็ตู้ มันจะมีตู้ร้านสุวรรณเวชแล้วก็มีอีกตู้หนึ่งในตลาดหนูจำไม่ได้นะแล้วก็ตู้ตรงร้านบิ๊กฟุตด้านหลังตลาดหนูจะไปเอาอยู่3ตู้นี้แหละเพราะว่าเขาจะมีของให้ทุกวันจริงๆมีมากมีน้อยแต่มีบางทีก็ได้ขนมเป็น จำได้เลย เป็นถั่วเขียวต้ม ถ้วยหนึ่งแค่นี้เราก็โอเคแล้วเหมือนกับเราไม่ต้องซื้อพี่อะไรที่เราไม่ต้องใช้เงินอ่ะ เราอิ่มอ่ะเราดีใจมันก็คงเหมือนคนที่มาเอาเราตอนนี้พี่ คิดย้อนไปย้อนมาอิ่มใจอย่างเดียวเลย รับก็อิ่มให้ก็อิ่ม <laughs> ถามว่ามีไหมไม่มีหรอกทุกคนต้องสู้อ่ะแล้วก็ต้องระวังตัวเอง คือมันเราต้องเจอกับมันไปอีกนานนะคะอันเนี้ยเราก็สู้ๆคนที่ไม่มีก็มาที่ร้านก็แบ่งปันกันเนาะอดจริงๆก็มาหาที่ร้านได้ เรื่องข้าวเรื่องอะไรคือมันจะมีให้ตลอดอะค่ะข้าวสารอาหารแห้งนะตราบใดที่ยังมีคนใจบุญมาบริจาคนะตู้มันก็จะไม่ขาด น้ำเนิ้มนี่มีให้ทุกวัน เป็นให้แย่อย่างเดียวคือเป็นกำลังใจให้เพราะก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเหมือนกันนะยุคนี้เพราะว่าร้านก็ไม่ใช่ว่าคนจะเยอะนะคะช่วงนี้เงียบเหมือนกันหมดโดนผลกระทบทั่วไม่ใช่แต่เราหรอก อะไรที่เราพอให้ได้เราก็ให้ใครพอจะมีก็มาบริจาค นะคะเราจะได้ผ่านพ้นมันไปด้วยกัน